กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน จัดพิธีมอบรางวัลการประกวดภาพวาดภายใต้โครงการ ศิลปะกับการพัฒนาเด็กและเยาวชน อัตลักษณ์ท้องถิ่นแผ่นดินเดียวกันให้กับเด็กจำนวน ยี่สิบสี่ คน ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กมีสมาธิ กล้าแสดงออกและเกิดความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ อันจะส่งผลดีต่อการพัฒนาของเด็กทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์และสติปัญญาการวาดภาพเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน นำศิลปะการวาดรูประบายสี มาสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์ ทำให้เด็กและเยาวชนลดความเครียด มีสมาธิ ส่งผลดีต่อการพัฒนาของเด็กทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ การต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ การมองโลกในแง่บวก จึงขอแสดงความยินดีกับเด็กและเยาวชนทุกคน ที่ได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะภาพวาด ที่มีคุณค่า สามารถสะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของไทย และสามารถเล่าเรื่องราวทางวัฒนธรรมค่านิยม ถิ่นกำเนิดได้อย่างงดงามค่ะ